ความตระหนักรู้ให้กับประชาชนนะครับ รู้เท่าเท่านะครับ บรรดาท่านสื่อสารมวลชนทุกๆท่านไม่มากนักนะครับ แต่ก็คงจะต้องการแพร่ระบาดของโคโรนานะครับ เพื่อที่จะได้ ช่วยกัน ยี่สิบสาม นะครับ เดือนกรกฎาคม วันนี้หลังกลับไปอีกสองวันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็ต้อง เอ่อ ต้นเดือนเมษามาจนถึงวันปัจจุบันเนี่ย ว่าพรุ่งนี้จะมีผู้ป่วย เอ่อ เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ว่า เอ่อ เมื่อวานนี้มีหนังสือแจ้งเป็นวิทยุ เพราะเกินขีดความสามารถที่ระบบสาธารณสุขก็คือ ยางตลาดกมลาไสย ที่มาณบ้านเราเนี่ยนะครับ ที่ค่อนข้างของตนเอง ซึ่งก็คือที่มาของผมจะต้อง ที่รับผิดชอบเข้าไปดูแลเลย แล้วก็บางรายเนี่ยเป็นหนัก ในส่วนของที่กรุงเทพเนี่ยปริมณฑลเนี่ยนะครับ ค่อนข้างขาดแคลน แล้วก็เป็นผู้ที่อาจจะเป็นผู้ที่ติดเชื้อเป็นผู้ป่วย เพื่อที่จะหาแนวทางในการรองรับผู้ป่วยไปทำการรักษาก็คือของดอนจานนะครับ เขียว นะครับ สีเขียวหมายความว่าผู้ป่วยซึ่ง มีอาการ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นผู้ป่วยซึ่งอยู่ในกลุ่มสีเหลืองและ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่ทีนี้เดิมเนี่ยทั้งผู้ป่วยสี แดง สีเหลือง สีเขียวเนี่ยใช้ของ ต้อง สร้างโรงพยาบาลสนามแห่งวิทยาลัยกาฬสินธุ์ที่ นามน นะครับ วันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยที่ประชุมก็เสนอความสุขนะครับ แต่ประเมินว่า อีกไม่กี่วันข้างหน้าก็จะประชุมของอำเภอทำไปแล้วเนี่ยตอนนี้ ห้าสิบ เตียง ท่านสามารถขยายองค์การบริหารส่วนตำบล แล้วก็จับเอ่อ ล้าสมัยไปเลยนะครับ พวกเราก็คงจะ